งานเกษียณอายุราชการ นางระไมศรีชื่น โรงเรียนชุมชนวัดโคกดอกไม้ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านโป่งขุนเพชรพัฒนา สปอ เทพสพิธ สปจ ชัยภูมิ ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่ โรงเรียนบ้านทุ่งมะกอก สปอ ด่านช้าง สปจ สุพรรณบุรี ต่อมาย้ายมาดำรงตำแหน่งที่ โรงเรียนบ้านหนองนา สปอ เดิมบางนางบวช สปจ สุพรรณบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ โรงเรียนชุมชนวัดโคกดอกไม้ อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ครูดีที่หนูรัก 2. รางวัลครูต้นแบบสาขาวิชาคณิตศาสตร์ 3. ครูดีเด่น ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และห้องสมุดมีชีวิต คติในการทำงาน หน้าที่ครู คือทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ความรู้สึกจากใจนักเรียน
หนูขอให้ครูละไมมีความสุขมากๆนะคะ ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ขอบคุณที่คอยสอนพวกหนู พวกหนูรักครูนะคะ ครูอย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกหนูและน้องๆด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะครูละไมวันนี้เป็นวันเกษียณครูนะคะ หนูก็ขอบคุณความรู้คำสั่งสอนทุกอย่างที่ครูคอยบอกคอยสอนพวกหนูมาค่ะ เวลาครูมาเจอพวกหนูตอนเย็นๆนั่งอยู่ที่ศาลาครูก็จะบอกตลอดว่าให้กลับบ้านดีๆ แล้วก็ถามตลอดว่ากลับยังไงมีใครมารับไหมหนูก็ขอบคุณครูมากๆค่ะ ถึงเราจะไม่ได้เรียนด้วยกันทุกวันแต่หนูก็นับถือครูเป็นครูคนหนึ่งของหนูค่ะ หลังจากการเกษียณไปแล้วหนูก็ขอให้ครูดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิตของตัวเอง แล้วก็ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นโรงเรียนได้เปิด หนูก็ขอให้ครูมาหาพวกหนูบ้างนะคะ ยังไงก็ยังรักคิดถึงครูเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาแสดงความยินดีกับคุณครูระไมศรีชื่น หนูก็ขอขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆ ที่คุณครูมอบให้หนูมากกว่า 5 ปี หลังจากเกษียณนี้หนูขอให้ครูมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เวลาที่ครูเหน็ดเหนื่อยก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ หนูก็ขอโทษสำหรับสิ่งที่หนูตั้งใจทำหรือไม่ตั้งใจทำให้ครูเสียใจ หนูก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอให้ครูยกโทษให้หนูด้วย และสุดท้ายนี้หนูก็ ให้ครูมีความสุขสำหรับวันเกษียณนะคะ รักครูค่ะ
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี